ถ้าพูดถึงวงการวัสดุก่อสร้างในอเมริกาเนี่ยนะครับ มันเหมือนกับเป็นสังเวียนเลยแหละครับ ที่มียักษ์ใหญ่สี่รายกำลังขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือดเพื่อชิงความเป็นหนึ่ง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกลยุทธ์ของแต่ละบริษัทกันครับ ว่าใครมีดีอะไร และใครมีจุดเปราะบางตรงไหนซ่อนอยู่บ้าง แล้ววันนี้เราจะมาดูกันเรื่องอะไรบ้าง นี่เลยครับ เราจะเริ่มจากการทำความรู้จักพวกเขากันก่อน จากนั้นก็จะไปวิเคราะห์ทั้งจุดแข็งและก็จุดอ่อน เพื่อที่จะนำมาจัดอันดับกันไปเลย ว่าใครแกร่งที่สุด ก่อนจะปิดท้ายด้วยกลยุทธ์สำหรับนักลงทุนครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ส่วนแรกเนี่ยเรามาทำความรู้จักผู้เล่นหลักๆ ทั้ง สี่ รายในสังเวียนนี้กันก่อนครับ ผู้ท้าชิงทั้ง สี่ ของเรามีใครบ้าง เริ่มจาก Sherwin-Williams หรือ S H W ที่เป็นเหมือนราชันแห่งวงการสีเลยล่ะครับ ตามมาด้วย Builders FirstSource หรือ BLDR คู่หูคนสำคัญของผู้สร้างบ้าน แล้วก็มี Owens Corning หรือ OC ผู้เชี่ยวชาญด้านหลังคาและฉนวนระดับโลก และสุดท้ายครับ Vulcan Materials หรือ VMC ผู้ที่วางรากฐานอันแข็งแกร่งให้กับอเมริกานั่นเอง ทีนี้มาเริ่มวิเคราะห์กันเลยดีกว่าครับว่า พลังของยักษ์ใหญ่แต่ละรายเนี่ย มันมาจากไหน อะไรคือไพ่เด็ดที่เขาซ่อนไว้ในมือบ้าง พอเอามาวางเทียบกันแบบนี้โอ้โห เห็นภาพชัดเลยครับ S H W นี่คือพลังของแบรนด์กับเครือข่ายร้านค้าที่ไม่มีใครสู้ได้จริง ๆ ส่วน BLDR ใช้ความใหญ่ของตัวเองนี่แหละครับ มาช่วยลดต้นทุนต่อหน่วยให้ต่ำที่สุดในตลาด ในขณะที่ OC มีผลิตภัณฑ์ที่ขาดไม่ได้อย่างหลังคาและฉนวนที่มีความต้องการเข้ามาเรื่อยๆตลอด และ VMC ก็มีประการป้องกันคู่แข่งที่สูงมาก แถมยังผูกติดกับโครงการโครงสร้างพื้นฐานระยะยาวของประเทศอีกด้วย แต่แน่นอนครับว่าไม่มีใคร perfect ไปซะทุกอย่าง ถึงจะใหญ่แค่ไหน ทุกบริษัทก็มีจุดอ่อนกันทั้งนั้น เรามาดูกันดีกว่าครับว่าจุดเปราะบาง หรือที่เขาเรียกกันว่าส้นเท้าของอะคิลิสของแต่ละรายเนี่ยคืออะไร สำหรับ S H W นะครับ จุดอ่อนสำคัญเลยก็คือการที่ต้องพึ่งพากำลังซื้อผู้บริโภคมากไปหน่อย ถ้าเศรษฐกิจซบเซาขึ้นมาเมื่อไหร่ยอดขายสีกระทบเต็มๆเลยครับ ส่วน BLDR นี่ก็ผูกติดกับวัฏจักรตลาดบ้านใหม่แบบสุดๆ ซึ่งมันอ่อนไหวกับอัตราดอกเบี้ยมาก ในขณะที่ OC ธุรกิจจะขึ้นอยู่กับฤดูกาลและก็คาดเดายากเพราะสภาพอากาศ และสุดท้าย VMC ครับ ถึงจะมั่นคงแต่ก็เติบโตช้า แล้วก็ต้องพึ่งพางบประมาณภาครัฐเป็นหลักเลย เอาละครับ และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอย ช่วงเวลาของการตัดสิน หลังจากที่เราชั่งน้ำหนักทั้งจุดแข็งจุดอ่อนแล้ว ใคร ใครกันแน่ที่จะเป็นผู้ชนะในสมรภูมินี้ ไปดูผลพร้อมกันเลยครับคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ ในบรรดายักษ์ใหญ่ทั้งหมดนี้ ใครกันแน่ที่แข็งแกร่งพอที่จะอยู่รอดได้ในระยะยาว เรามาเริ่มจากอันดับสุดท้ายกันก่อนเลย อันดับที่ สี่ ผู้ที่ต้องผิดหวังไปก็คือ Builders FirstSource หรือ BLDR นั่นเองครับ ถามว่าทำไม ก็เพราะว่าธุรกิจของเขาเนี่ยมันผูกติดอยู่กับตลาดบ้านใหม่แบบเต็มๆเลยครับ ชะตากรรมของบริษัทเล็กขึ้นอยู่กับอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านเป็นหลักทำให้มีความผันผวนสูงที่สุดในกลุ่มนี้แหละครับ ขยับขึ้นมาหน่อยครับสำหรับอันดับที่ สาม ได้แก่ ก็คือ Sherwin-Williams หรือ SHW ครับ คือต้องยอมรับว่าแบรนด์เขาแข็งแกร่งมาก ๆ เลยนะ แต่มันก็มีจุดอ่อนตรงที่ว่าการต้องพึ่งพาความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนี่แหละครับ ที่ทำให้เปราะบางมากในภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน เอาละครับ ตอนนี้เหลือแค่ สอง รายสุดท้ายแล้ว การต่อสู้ที่ดุเดือดจริง ๆ แล้วใครล่ะที่จะคว้าอันดับ สอง ไป รองแชมป์ของเราก็คือ Vulcan Materials หรือ VMC ครับ บริษัทนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสายตั้งรับที่แข็งแกร่งสุดๆ เลยครับ สามารถคาดการณ์รายได้ในระยะยาวได้ค่อนข้างแม่นยำจากโครงการของรัฐ แต่ก็นั่นแหละครับ ต้องแลกมากับศักยภาพการเติบโตที่อาจจะช้ากว่าคนอื่นหน่อย และนั่นก็หมายความว่า แชมป์ของเรา ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ผู้ชนะในศึกครั้งนี้ก็คือ Owens Corning หรือ OC นั่นเองครับ โอ้โห ต้องบอกว่า OC ชนะไปเพราะส่วนผสมที่มันลงตัวมากๆครับ ทั้งความต้องการซ่อมแซมหลังคาที่เกิดขึ้นซ้ำๆทุกปี อัตรากำไรที่แข็งแกร่ง และที่สำคัญที่สุดคือผลิตภัณฑ์ของบริษัทเป็นสิ่งจำเป็น ไม่ใช่ของฟุ่มเฟือยทำให้มีความเสี่ยงต่อผลตอบแทนที่ดีที่สุดในกลุ่มนี้เลยครับ ทีนี้พอรู้ผลกันแล้ว แล้วในมุมของนักลงทุนล่ะครับ เราจะเอาบทวิเคราะห์ทั้งหมดนี้ไปปรับใช้เป็นกลยุทธ์ยังไงได้บ้าง มาดูกันครับ สรุปแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเป้าหมายคือความปลอดภัยแบบสุดๆ เน้นความต้องการที่ต่อเนื่อง VMC กับ OC คือคำตอบครับ แต่ถ้าใจถึงหน่อย อยากจะเดิมพันกับการฟื้นตัวของตลาดบ้าน BLDR ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ และสำหรับคนที่เชื่อในพลังของแบรนด์และเครือข่ายที่แข็งแกร่ง SHW ก็ยังคงโดดเด่นที่สุดอยู่ดีครับ และสุดท้ายก็มาถึงคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับว่า ในโลกที่เศรษฐกิจมันผันผวนอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ การจัดอันดับที่เราเห็นกันในวันนี้เนี่ยมันจะยังเหมือนเดิมอยู่ไหมในอนาคต นั่นคือสิ่งที่เราทุกคนต้องคอยจับตาดูกันต่อไปครับ